ในคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวข้อสอบในเรื่องของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง จะเป็นคลิปที่สองที่พี่วุฒิและเพื่อนนำมาบอกกล่าวนำมาเล่าให้ท่านฟังเหมือนกับเป็นการสรุปจาก ตัวบทของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองมา ถ่ายทอดให้เกิดความเข้าใจในขอบเขตเนื้อหาในตัวของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบใน รอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ในส่วนของสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารของ ผู้บริหารสถานศึกษา ใน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา หรือท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารทั่วไปฝ่ายการเงินการคลังฝ่าย การศึกษาฝ่ายสวัสดิการสังคมฝ่ายสาธารณสุขหรือฝ่ายใดๆก็ตามครับ ที่เรียกชื่อเป็นหัวหน้าฝ่าย ในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นรองปลัดในระดับกลางในส่วนของสังกัดของอบจแล้วก็ท่านที่กำลังสอบเปลี่ยนสายงาน ขอบเขตเนื้อหาหนึ่งที่ใช้ในการออกข้อสอบก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติการทางการปกครอง อยู่ในขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบนะครับ สำหรับการชมคลิปที่สองนี้ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบซึ่งเป็นคำถามที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ในกลุ่มไลน์นี้ สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์หากท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มกลุ่มไลน์แล้วยังไม่เห็นแนวข้อสอบเนี่ยก็ทักมาว่าขอแนวข้อสอบ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติการทางการปกครองชุดที่สอง ส่วนเมื่อท่านไปเจอคำถามในห้องสอบครับ เป็นคำถามเพื่อสร้างความเข้าใจในตัวบทได้มากยิ่งขึ้น คำถามถามว่า คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเป็นที่สุดในกรณีไหน คำสั่งทางปกครอง ที่ให้ชำระเงินเป็นที่สุดในกรณีไหน กอไก่ครับ ไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งอันนี้ต้องขออภัยครับที่ตัวหนังสือมันเคลื่อนนะครับ ไม่มีการอุทธรณ์คำสั่ง ต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองภายในเวลาระยะเวลาอุทธรณ์ ขอขายเจ้าที่ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์มีคำสั่งยกอุทธรณ์และไม่มีการฟ้องคดีต่อศาลภายในเวลาที่ฟ้องคดี ขอควายบอกว่าศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษายกฟ้องหรือเพิกถอนคำสั่งบางส่วนและคดีถึงที่สุดแล้ว ข้ององูทุกๆข้อ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกคำตอบมาดู คำอธิบายแบบนี้ครับ ใน คำถามนี้นะครับ มาดูคำว่าการถึงที่สุดเนี่ยถึงที่สุดในกรณีไหน ขอขยับมาดูตรงนี้ครับ นี่ <coughs> อ่ะตรงนี้ครับในมาตราที่หกสิบสาม นี่ ในมาตราที่หกสิบสามทับแปดครับ ในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองฉบับที่สามปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หน่วยงานของรัฐเนี่ยที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินต้องดำเนินการยึดทรัพย์ ยึดอายัดทรัพย์สินภายในสิบปี นับตั้งแต่วันที่คำสั่งทางปกครองกำหนดให้มีการชำระเงินเป็นที่สุด แล้วคำสั่งทางปกครอง ที่กำหนดให้เป็นการชำระเงินเป็นที่สุดเนี่ยในกรณีไหน หนึ่ง ไม่มีการอุทธรณ์ต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองภายในเวลาที่อุทธรณ์ สอง เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์มีคำสั่งวินิจฉัยยกอุทธรณ์ และไม่มีการฟ้องคดีต่อศาล ภายในเวลา ฟ้องคดี สาม ศาลมีคำสั่งหรือคำ พิพากษายกฟ้องหรือเพิกถอนคำสั่งบางส่วน และคดีถึงที่สุดแล้ว อันนี้คือ ที่ถามว่า คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเป็นที่สุดในกรณีไหนก็อยู่ในสามกรณีนี้ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมครับ หน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินต้องดำเนินการยึดทรัพย์หรืออายัดทรัพย์สินภายในเวลาสิบปี การตามไปยึดหรืออายัดทรัพย์สินภายในสิบปีเนี่ยจะแบ่งเป็นคนละส่วนกับการขายทอดตลาด คือเมื่อมีออกเมื่อมีการออกคำสั่งให้มีการชำระเงินแล้วเนี่ย นับจากวันที่มีคำสั่ง เมื่อมีเมื่อมีกำหนดในเวลาให้มีการชำระเงินแล้วแล้วไม่มีการชำระเงิน ภายในสิบปี หน่วยงานของรัฐเนี่ยสามารถที่จะไป สืบหาทรัพย์ แล้วก็อายัดทรัพย์สิน เมื่อสืบหาทรัพย์แล้วก็อายัดทรัพย์สินได้แล้วเนี่ย จะเป็นคนละขั้นตอนกับการขายทอดตลาด อธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงครับว่า หากหน่วยงานของรัฐออกคำสั่งให้มีการชำระเงินได้ยึดหรือทรัพย์สินได้ยึดหรืออายัดทรัพย์สินแล้วเนี่ย แต่ ยังไม่ได้ชำระเงินครบถ้วน หรือล่วงพ้นกำหนดเวลาไปแล้วเนี่ย จะยึดหรือ อายัดทรัพย์สินเพิ่มอีกไม่ได้ ก็คือตามก่อนที่จะไป ไปยึดอายัดทรัพย์สินของผู้ที่อยู่ในบังคับคำสั่งทางปกครองเนี่ย จะต้อง มีการ ประเมินมูลค่าของ ทรัพย์สินก่อนนะว่าที่เราจะไปยึดนั้นเนี่ยมีมูลค่าใกล้เคียงหรือเพียงพอต่อต่อการบังคับให้ชำระหนี้หรือไม่ การตามยึด หรืออายัดทรัพย์สินมีระยะเวลาในการตามยึดหรืออายัดทรัพย์สินเนี่ยในเวลาสิบปี น่ากลัวกฎหมายฉบับนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้พอ ยึดอายัดมาแล้วเนี่ย การขายทอดตลาดไม่นับรวมในเวลาสิบปีนะ การขายทอดตลาดหรือการจำหน่ายโดยวิธีอื่นซึ่งทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับ ของมาตรการบังคับทางปกครองที่ถูกยึดหรืออายัดภายในเวลาที่กำหนดเนี่ย รวมทั้งค่าธรรมเนียมค่าตอบแทนหรือค่าใช้จ่ายอื่นในการบังคับทางปกครองให้ กระทำได้แม้ล่วงพ้นเวลาดังกล่าวแล้วตรงนี้คือบอกว่าคือพ้นสิบปีไปก็การขายทอดตลาดเนี่ยเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งไม่นับรวมเป็นสิบปี คือภายในสิบปียึดมาได้ภายในสิบปีอายัดมาได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ค่อยทำในขั้นตอนอื่นได้ คือหลังหลังจากที่ตามยึดอายัดมาภายในสิบปีแล้วนะคือยึดอายัดมาแล้วเนี่ยมาทำขั้นตอนอื่นภายหลังก็ได้ เลยเวลาสิบปีก็ได้ นั้นคำตอบในข้อนี้นะครับ ในข้อที่สิบเอ็ดตอบข้ององูถูกทุกข้อ เดี๋ยวพี่จะไปแก้ไขในใน ไฟล์ให้ก่อนที่ส่งให้ท่านให้นะครับว่าให้มัน ขยับมาแล้วก็มีสระอำเข้ามานะ มาดูข้อที่สิบสองครับ ในข้อที่สิบสองใครมีอำนาจสั่งให้มีการทุเลาการบังคับทางปกครองไว้ก่อนกรณีที่มีการทุเลาเอ้ยเอาใหม่ครับ ใครมีอำนาจสั่งให้มีการทุเลาการบังคับทางปกครองไว้ก่อน กรณีที่มีการอุทธรณ์การใช้มาตรการบังคับทางปกครอง และการขอทุเลา การบังคับ ในคำถามนี้หลักการง่ายๆครับ คำสั่งทางปกครองเนี่ยออกโดยใคร ออกโดยหน่วยงานไหน การอุทธรณ์ ก็ต้องไปอุทธรณ์ต่อผู้ที่ออกคำสั่ง และคนที่ออกคำสั่งเราจะให้คำนิยามของคนที่ออกคำสั่งเนี่ยคำสั่งออกโดยใครก็ออกโดยเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจนะ คำตอบในข้อนี้นะครับ อยู่ในข้ององูครับเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่ง มาดูคำอธิบายตรงนี้ครับ ในข้อที่ในมาตราที่ หกสิบสามทับสิบ ในมาตราที่ หกสิบสามทับสิบ ใน พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติการการปกครองฉบับที่สามบอกว่า เพื่อประโยชน์ในการบังคับทางปกครองเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งใช้มาตรการบังคับทางปกครองมีอำนาจ เห็นไหม อำนาจของเจ้าที่ที่ออกคำสั่งทางปกครองเนี่ย หนึ่ง มีหนังสือสอบถามสถาบันการเงินสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์เครดิตยูเนียนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกรมที่ดินกรมการขนส่งทางบก กรมทรัพย์สินทางปัญญา หรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่มีหน้าที่ ควบคุมทรัพย์สินที่มีทะเบียนที่เกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับทางปกครอง ให้มีหนังสือไปสอบถามหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เพื่อเป็นการสืบหาทรัพย์ ซึ่งในข้อที่สิบสามเนี่ยนะครับที่บอกว่าใครมีอำนาจในการออกหนังสือไป ไปยังหน่วยงานต่างๆเหล่านี้ ก็คือ เจ้าหน้าที่ที่ออกคำสั่ง ในข้อที่สิบสี่ครับ ใครมีอำนาจออกหนังสือขอให้นายทะเบียนพนักงานเจ้าหน้าที่หรือบุคคลอื่นที่อยู่ในอำนาจตามกฎหมายระงับการจดทะเบียน หรือการแก้ไขเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับมาตรการบังคับทางปกครองไว้เป็นการชั่วคราวเท่าที่จำเป็น ในข้อที่สิบสามและข้อสิบสี่ที่คนเดียวกันครับก็คือ เจ้าหน้าที่ ผู้ออกคำสั่ง คือเมื่อออกคำสั่งไปแล้วก็จะไปตาม เก็บในรายละเอียดต่างๆทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ เพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครอง หลักการง่ายๆครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ที่ออกคำสั่งทางปกครองแล้วเนี่ย ต้องติดตามถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลในการดำเนินการตามคำสั่งทางปกครองที่ตนได้ออกไป แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเจ้าตัวจะต้องไปดำเนินการเองนะก็จะมีขั้นตอนในการมอบ ให้ บุคคลอื่นไปได้ครับซึ่งมี รายละเอียดในในการมอบว่าใครที่สามารถที่จะไปดำเนินการแทนผู้ที่ออกคำสั่งทางปกครองได้เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับ ในข้อสิบสามครับ ในเรื่องของการสืบหาทรัพย์สินของผู้ที่อยู่ในมาตรการบังคับทางปกครองเนี่ยข้อไหนถูกต้อง กอไก่ ให้สำนักงานอัยการสูงสุดสืบหาทรัพย์สินแทนได้ ขอไข่เอกชนสืบหาทรัพย์สินแทนได้นี่ได้นะ นี่ได้ไหม นี่ เป็นการทำงานของหน่วยงานของรัฐจะให้เอกชนก็มาสืบหาทรัพย์สินแทนได้หรือไม่อย่างไรมาดูคำอธิบายตรงนี้ครับ ในเรื่องของการสืบหาทรัพย์ นี่ ใน มาตราที่ หกสิบสามทับสิบเอ็ด การสืบหาทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับทางปกครองเนี่ย ในมาตราที่ หกสิบสามทับสิบเอ็ด บอกว่าการสืบหาทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับของมาตรการบังคับทางปกครอง หน่วยงานของรัฐ ที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินอาจร้องขอนะ ให้สำนักงานอัยการสูงสุด หรือหน่วยงานอื่นดำเนินการสืบหาทรัพย์สินแทนได้ คำว่าหน่วยงานอื่นตรงนี้แหละครับ อาจจะเป็นกรมบังคับคดี หรืออาจจะเป็นหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการสืบหาทรัพย์ มาดูต่อมาครับ ในกรณีที่หน่วยงานของรัฐออกคำสั่งให้มีการชำระเงิน ไม่มีเจ้าที่ในการดำเนินการในการสืบหาทรัพย์สิน และหากจำนวนทรัพย์สินที่ต้องชำระตามมาตรการบังคับทางปกครองนั้น มีมูลค่าตั้งแต่สองล้านบาทขึ้นไปเนี่ย หรือ ตามมูลค่าที่กำหนดเพิ่มเติมในกฎกระทรวง หน่วยงานของรัฐ ชัดๆตรงนี้ครับหน่วยงานของรัฐเนี่ยอาจมอบหมายให้เอกชนสืบหาทรัพย์สินแทนได้ เฮ้ยในข้อนี้ ไม่ใช่เฉพาะหน่วยงานราชการทำ ในเรื่องของการสืบหาทรัพย์เป็นแค่อย่างเดียวแหละ เอกชนก็ได้แหละ อะไรที่เกิดขึ้น ก็คือเกิด นักสืบเอกชน เขาก็จะเข้ามามีบทบาทในการไปสืบหาทรัพย์ตรงนี้ให้ คำตอบในข้อที่สิบห้า ตอบข้ององู ถูกทุกข้อ ในคำถามที่สิบหก การสืบหาทรัพย์สินจำนวนเงินที่ต้องชำระตามมาตรการบังคับทางปกครองนั้นมีมูลค่าตั้งแต่กี่บาทรัฐอาจมอบให้ เอกชนสืบหาทรัพย์สินแทนได้ ก็คือทรัพย์สินตั้งแต่กี่บาทที่ที่ที่ต้องชำระ ที่จะ ให้หน่วยงานอื่นหรือให้นักสืบเอกชนเข้ามาสืบหาทรัพย์ให้ได้ คำตอบในข้อที่สิบหกเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับก็คือตั้งแต่สองล้านบาทขึ้นไป ข้อที่สิบเจ็ดเอกชนที่สืบพบทรัพย์สิน ได้รับค่าตอบแทนไหมได้ครับ ร้อยละสองครึ่ง ตามตัวบทนะครับที่บอกว่า ให้นักสืบที่ที่สืบได้เนี่ย ในวรรคนี้ครับ ให้เอกชนที่สืบทรัพย์ที่สืบพบทรัพย์ได้รับค่าตอบแทนไม่เกินร้อยละสองครึ่ง จากทรัพย์หรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการยึดหรืออายัดหรือขายทอดตลาด ทรัพย์สินที่สืบพบนั้น คำตอบในข้อที่สิบเจ็ดตอบข้องงงู คำตอบในข้อที่สิบแปด ก็ตอบข้ององูเงินหรือทรัพย์สินที่ที่ได้มา ในข้อที่สิบเก้าครับ เจ้าพนักงานบังคับคดีหมายถึงใคร ในคำนิยาม ที่ถูกกำหนดเอาไว้เพิ่มเติม ที่ ให้คำนิยามว่าคำว่าเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยคือใคร คำตอบในข้อนี้นะครับก็คือเจ้าพนักงานบังคับทางปกครอง ตรงนี้ครับ นี่ เจ้าพนักงานบังคับคดีก็คือ เจ้าพนักงาน บังคับทางปกครอง ในข้อที่สิบเก้าตอบข้ององู ในข้อที่ยี่สิบครับ ค่าปรับบังคับการ ค่าปรับบังคับการ คืออะไร ค่าปรับบังคับการ ในข้อที่ยี่สิบ คำตอบในข้อนี้ก็คือค่าปรับที่เจ้าที่ สั่งให้ผู้ที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งทางปกครอง ที่กำหนดให้ชำระ ที่กำหนดให้กระทำหรือละเว้นการกระทำเนี่ย ชำระเป็นรายวันไปจนกว่าจะมีการยุติการฝ่าฝืนคำสั่งหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งแล้ว ใน ข้อที่ยี่สิบตอบข้ององูหรือค่าปรับ บังคับการ นี่คือ ตัวอย่าง แนวข้อสอบในเรื่องของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางการปกครองฉบับที่สามพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อที่ยี่สิบนะครับ มีลิงก์กลุ่มตามตำแหน่งระดับสังกัดของท่านอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับท่านไปเจอเพื่อนๆ ที่กำลังเตรียมตรวจสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยการ กดเพิ่มเพื่อเข้าไปในในกลุ่มไลน์ลิงก์กลุ่มอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะครับเอาไว้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตรวจสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ รวมไปถึงท่านสามารถที่จะใช้ เป็นช่องทางในการแชร์แลกเปลี่ยน ประกาศรายละเอียดอัตราว่างตำแหน่งว่างต่างๆเนี่ยอยู่ในกลุ่มไลน์ที่ที่ท่านสามารถที่จะกดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นั้นได้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะยังมีลิงก์รับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์เตรียมรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ